สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ การเดินทางครั้งใหม่ของผม เดินทางไปทำงานคนเดียวครั้งแรกของผมแบบ เช่นเดิม คุณเหงาเราซอยคุณพี่พีคนั่งอยู่ข้างๆก็จะเดินทางแล้ววันนี้เช้ามากตื่นตั้งแต่ 3:30 นะ ถึงเกาหลีแล้วครับทุกคนหลับอย่างเต็มตื่นและเราก็ถึงท่าอากาศยานอิมชองแล้ว ผมผ่านตม.มาได้แล้วครับนี่อยู่ข้างในแหละนานมากแบบประมาณเกือบชั่วโมงนะกับตม.เนี่ยแต่ก็ผ่านมาแล้วครับเดี๋ยวจะลงไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วบ๊ายบาย แล้วเราก็อยู่กันที่มื้อแรก ในเกาหลีนะทุกคน นับ1 2 3แล้วก็ดูกัน1 2 3เราจะเริ่มชิมสิ่งแรกนะทุกคน อร่อยมาก กินข้าวแล้วทุกคนแล้วอู้สตรอเบอรี่ อุ้ยอร่อยมาก สำหรับ Day 1นะครับจบกันที่กลางเมียงดงตรงนี้บ๊ายบายครับทุกคน Good night เจอกันพรุ่งนี้ครับ ทุกคนผมพูดไปว่าเมื่อเช้าอะมารอบนี้ยังไม่มีควันออกปากก็นี่มีแล้ว เพราะว่าอุณหภูมิมันลงไปเหลือ3 องศาแล้วทุกคนมันก็เลยแบบ ความเย็นที่ใฝ่ฝันแต่คิดว่าตอน6 โมงหิมะจะตกนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม First snow for me. Oh my god. Oh my god. First snow. This is first snow for me นะทุกคนใครหมดแล้ว Yes. ผมกำลังเดินทางไปที่งานแล้วนะครับมาถึงที่งานแล้วทุกคน เป็นโชว์ที่ set up งานเขาดีมาก sound ก็ดีมากๆ แล้วชุดแต่ละชุดเนี่ย Collection Fall Winter ผมว่าถือว่าเป็น Fall Winter ที่ใส่ได้จริง บางชุดอาจจะเวอร์ไปบ้างแต่ว่าหลายๆชุดน่าสนใจแล้วก็เอามาใส่ได้ นี่คือสิ่งที่ผมรอคอย และ 3 2 ผม complete แล้วทุกคนมีหิมะ ดูดิ ทุกคนรู้ไหมมันคือสิ่งที่ผมคาดหวังในทริปนี้ว่ามาต้องเจอหิมะ แล้วผมเจอจริงๆด้วย Oh my god เย็นๆบ๊ายบายทุกคน ผม mission complete แล้ว และสุดท้ายในเกาหลีครับ เราจะพลาดปิ้งย่างไปได้อย่างไรนะครับทุกคนก็ก่อนกลับ เฮ้ยน้ำแข็งหิมะ ทุกคนฟินมากเลยหิมะตกเลย เดี๋ยวไปกินครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่วันสุดท้ายก็วันนี้ทริปนี้ enjoy มากทุกคน mission complete หลายอย่างมาก ที่จริง รอบนี้คืออย่างแรกคือที่มาอยากเจอหิมะมาก แล้วเราก็ได้เจอหิมะแบบตอนแรกขอแค่เป็นหิมะแบบบนพื้นก็ได้อย่างเงี้ยแต่แบบได้เจอหิมะตกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย mission complete แล้วก็ได้ไปแฟชั่นโชว์เลยครับของแม่ซันนิกะนะครับก็ขอบคุณมากที่เชิญผมมาครั้งนี้เนี่ยทุกคนก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับที่ทำให้เราได้มา แฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของปีนี้นะก็มีความสุขมากๆ enjoy มากๆ แล้วก็ทริปเดี่ยวครั้งแรกของผมน่าจะจบในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะ น่าจะงงๆนิดนึงกับมุมกล้องเพราะกล้องใหม่ด้วย แล้วก็หลายๆอย่างที่คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้า บ๊ายบาย